เวลามีความทุกข์ความไม่ได้ดังใจมาเราจมหายไปเลยนะ เราถึงบอกว่าเมื่อใดที่ใจหายให้หายใจ พลังของใจหายไปหายใจ หายใจลึกๆ อยู่กับธรรมชาติมันจะค่อยๆให้เราเห็นความจริง
ค่ะ
ความจริงตัวเนี้ยอยู่ตรงหน้าเรานี่แหละ เปิดเผยอยู่ตลอดเวลาด้วย แต่เราไม่เคยหยุดดู เรามีแต่ไขว่คว้าอยู่ตลอดเวลาด้วยกำลังของกิเลสตัณหา ไม่รู้มันพาเราหาอะไรนะ สังเกตดีๆ เหมือนเราใช้คำว่าเราหาความสุข ตั้งแต่ชีวิตตั้งแต่เกิดมาที่เราจำความได้ จนกระทั่งอายุตอนเนี้ย เราเคยตอบตัวเองได้ไหม ว่าชีวิตที่ผ่านมาอะไรสุขที่สุด
ได้
จันตอบได้ไหม อะไรที่เราจะใช้คำว่าสุขที่สุด มันตอบไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหม มันไม่มี
ค่ะ
อยากได้ได้มา มีแฟน มีครอบครัว มีงาน มีเหมือนเหมือนจะสุข ใช้คำว่าเหมือนเหมือนจะสุข แป๊บหนึ่งมันก็อยากกระเถิบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยตัณหา
ค่ะ ใช่